สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวดุลคนอุดรรายงานเนื้อรายงานโตครับมื้อนี้เสาร์วันจันทร์ที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดครับพี่น้อง ลืมมือลืมเว้น ลงมือลงเว้นแล้วพี่น้อง เสาร์วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดครับ เดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตอนนี้อยู่ริมหนองประจักษ์ครับพี่น้อง มาออกกำลังกายตอนเช้าๆครับ บรรยากาศดีครับแดดพาได้ออก เกือบเจ็ดโมงสิบแปดโมงเลยเด้พี่น้อง ครับ พาพี่พาน้องมาเปลี่ยนบรรยากาศหนองประจักษ์ครับพี่น้อง สู่มืออยู่แต่หนองสิมเนาะ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคน เมื่อคืนนี้อยู่สมุทรปราการป๊าดพี่น้อง สุดยอดเลยพ่อลูกครับ พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับพี่น้องออนไลน์ ขอบคุณบอสโจขอบคุณบ่าวตุ้ยครับ สุดยอดเลยเบิ่งทางช่อง YouTube เบิ่งคนครับพี่น้อง เบิ่งคนเบิ่งคนด้านหน้าเวทีกะ สุดคือกันครับ สมุทรปราการมื้อแลงอยู่ปากน้ำโพนครสวรรค์พี่น้อง ไป ให้กำลังใจกันงานลอยกระทงครับอุดรธานีก็เตรียมแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจังหน่อยสิย่างไปใกล้ๆกับสีบัญชีจัด อุดรธานีก็เริ่มเตรียมแล้วครับพี่น้อง ไปไปแล้วน้ำกันครับ นี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศของ ลู่เส้นทางวิ่งของน้องประจักษ์นะครับจะบ่คือ น้องสิมน้องสิมจะอยู่ เล่นจักรยานกับเล่น วิ่งจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าของน้องประจักษ์เล่น วิ่งจะไปอยู่ข้างล่างครับเอ้ยเล่นเล่นจักรยานครับจะอยู่ข้างล่าง แยกแยกกันชัดเจนครับ ฉะนั้นตอนเช้าๆเพิ่นสิมาปั่นจักรยานอยู่น้องประจักษ์กัน นะครับหรือตอนแรกครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอุดรธานีแดด อย่างนี้แดดออกเลยด้วยครับพี่น้องตะเวนขึ้นแล้วแต่ว่า มันบดครับพี่น้อง อากาศดีวันนี้มื้อนี้วันพระเนาะลมเย็น สบายสบาย พูนครับดอกบัว นี่ครับมือแรงครับ สถานที่จัดการของเมืองอุดร นี่ สดๆจากน้องประจักษ์ครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ้ง นี่ ซูมอย่างน้อยพี่น้อง กระทงไงกระทงไง นี่อันนี้พิพิธภัณฑ์เมืองครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เต็มแล้วครับพี่น้องถนน อาหารครับพี่น้องอาหารการกิน ร้านค้าร้านขายครับ ก็ถือว่า เป็นการกระตุ้น การซื้อเขาซื้อขายซื้อของจับจ่ายครับมีเทศกาล คนก็อยาก เที่ยวนะครับพี่น้อง งานเทศกาลตอนนี้ก็ร้านค้าร้านขายก็เริ่มจับจองแล้วครับ จับจองสถานที่เนาะ บรรยากาศดีครับพี่น้อง ตอนเช้าๆอุดรธานีครับ พี่น้องเฮาทางอุดรมาเด้อมาแรงเด้อ หนองบัวหนองประจักษ์ หนองสิม หนองไงมีหลายๆหนองครับจัดงานเทศกาล บุญลอยกระทงครับพี่น้อง วันเพ็ญเดือนสิบสอง ผู้ลางคนก็ตามรอยอเจ้าครับ แต่งตัว <laughs> ตอนนี้ผมลิขิตเนาะ แต่งตัวเขากับทีมเด้อเพิ่น เอาจัดเต็มเลยครับมื้อแลง ผู้ใดสิมาสุดใดก็มาครับ มามวนน้ำกันมา เที่ยวมาชมครับพี่น้องความสวยความงาม พี่น้องล่ะครับอยู่แต่ละจังหวัดแต่ละบ้าน ก็สิคือกันเด้เนาะ บางหมองเพิ่นก็จัดไปแล้วครับจังมื้อคืนนี้อยู่ สมุทรปราการสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแสดงเพิ่นก็จัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ มื้อแลงไฟก็สิงามเลยพี่น้อง งามนะครับ เดี๋ยวมาเก็บบรรยากาศสดๆให้เบิ่งครับ ตอนแรกเนาะ ตอนนี้แล่นก่อนครับ โซนนี้จะเป็นโซน พิพิธภัณฑ์ครับพี่น้อง อากาศดีครับตอนนี้ แปดโมงกว่าเลยเด้พี่น้อง มาส่งลูกสาวแล้วก็แวะหนองประจักษ์ คือเก่าลูกมือแล้วครับพี่น้อง บอกกับพี่กับน้องไปนำ มื้อนี้อีลาน้อยสิติด อันดับที่เท่าใดของโลกเนาะเดี๋ยวเพิ่นรายงานครับพี่น้อง เฮาหักแพงกันออกกำลังกาย เอออย่าลืมเดี๋ยวสิเบิ่งบรรยากาศนี่ให้เบิ่งครับพี่น้อง เป็นบรรยากาศอยู่หม่องเพิ่นที่จัดงานเนาะมื้อแลงครับ นี่ครับพี่น้องเวทีกลาง ตรงพิพิธภัณฑ์ นี่ตรงจุดนี้ครับจะเป็น เวทีกลางครับแล้วก็มีกิจกรรมสาธิตการประดิษฐ์กระทงเล็ก จากวัสดุธรรมชาติพร้อมครับ นี่ อันนี้กระทงนี่นะจะเปิดไฟตอนแรกนี่น่าจะงามเลยล่ะครับ มีไฟพร้อมนะพี่น้องมีไฟพร้อม นะครับ นี่ครับ เฮินแต่งตัวย้อนลอย อ๋อเจ้าครับพี่น้อง นี่โอ้คุณยาย บรรยากาศ ความสุขผู้เฒ่าครับพี่น้อง เอาความสุขให้มันนะพี่น้องเนาะนี่บรรยากาศครับ มื้อแลงมีงานแน่นอนยิ่งใหญ่ อุดรธานีครับ มันก็แต่งตัวอเจ้ากันมา <laughs> เออเป็นบรรยากาศดีด้วยนะครับพี่น้อง เอามาเบิ้งครับ ทางเทศบาลเพิ่นก็เตรียมไว้ให้ นี่นะครับบรรยากาศจังซี่ก็เฮ็ดให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้เนาะพี่น้องเนาะ หมอลำก็เป็นอีกกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างหนึ่งเลยครับ เห็นไหมครับพี่น้อง ปานงานหมอลำหมดแล้วนี่ คนก็สิหลาย ปีที่แล้วมาอยู่เลยครับเอาดุล คนหลายครับ แทบจะเบียดกันเลยนะครับ คน ช่วงเทศกาลช่วงอุดรธานีบ่แพ้ บ่แพ้ไปครับ สุดยอดเลยครับ สวยงามครับพี่น้องบรรยากาศ ร้านค้าร้านขายอาหารการกิน นะครับ ว่ามันแต่อาหารการกินได้ครับ กระทงครับพี่น้อง <laughs> เกิดธุรกิจขายกระทงครับ โอ้สุดยอดครับพี่น้องเตรียมจับจองกันไปแล้วครับ เต็มแล้วครับ นี่แหละครับพี่น้อง อุดรธานี คึกคักคึกคัก นี่มื้อแรกมา ลอยกระทงนำกันพี่น้องเมืองอุดร สุดยอดนี่มุมนี้เป็นมุมคนมาตั้งครับ ก็จะมีการแสดงมีโชว์ต่างๆครับ เอามื้อแลงมาพ้อกันครับพี่น้อง คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ กดไลค์ให้บ่าวดุลด้วยครับเด้อสวัสดีครับ